ยายุไปไหนยายุ ไปหาลิง ทำไมต้องหาลิง
หาลิงจะหาลิง เขาไปอยู่ที่ไหนกันหมด
อืม
พักที่ไหนกันหมด
เขาบอกอยู่
ทำไมเงียบจัง
อยู่ข้างบน เขาบอกอยู่ข้างบนนะครับ
สงสัยกลัวโควิดไม่ลงมา
อืม ฮะเนี่ยตัวเนี้ย ดูที่ดูข้างบนนะครับที่เที่ยวนะครับที่นั่งเที่ยวที่พัก ผ่อน จากอากาศนะครับอากาศดีๆช่วงนี้ลม ลมเขาจะวิ่งลงมาตรงนี้พอดีเลย ทำให้ อ่าปะทะตรงนี้อากาศลมจะเย็นมากๆนะครับ อ่ะตรงไหน เขาบอกว่ามีลิงอยู่ตรงไหนที่ร้อง ร้องกิ๊กกิ๊กอยู่ตรงไหนเมื่อกี้เนี่ย ดูสิมีไหมข้างบนไม่มี ปลา ก็เนี่ยเนี่ยข้างบนเนี่ย เนี่ยดีเนาะเนี่ยเนี่ยมีมี ที่พักผ่อนหย่อนใจอยู่อย่างเงี้ยดีนะเนี่ยนะ เออมันน่าจะมีสัตว์อย่างอื่นด้วยเนาะ ไม่มี ถ้าไม่มีปลาก็คงจะไม่มีอะไรเลย <laughs> นะครับ อ่ะตรงเนี้ย เออ อืม ไม่มีอะไร นะครับนี่ก็ตรง บนภูเขานะครับนี่คือบนภูเขาเขาเขางู
เดินไปถึงไหน
ก็เดินขึ้นไปข้างบนได้นี่เดินไป เหนื่อย เหนื่อยละ
นี่คือการออกกำลังกาย
อืม เธอก็ถ่ายสิ เอ้า bicycle bicycle
เป็นที่ถ่าย
อืม เอาจัดไปสิ
ต้องเดินไปถึง
อืม ได้ ได้ นี่คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยถ้าสมมติว่าเขาชำรุด บางทีก็เกิดอาจจะเกิดการ ช็อตหรือการเสื่อมสภาพโดยธรรมชาตินะครับ เหนื่อย <laughs> เหนื่อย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  เอาเธอขึ้นไปข้างบนเลย นะครับ นี่ก็คือเป็นสถานที่ที่ ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับสำหรับจังหวัด ราชบุรีนะครับ นะก็ อ่า ยูทูบเบอร์ อีกคนหนึ่งก็กำลัง เดินขึ้นไปบน ข้างบนนะครับ อ่ะ ดูสิเนี่ย โดยธรรมชาติจริงๆแล้วไม่น่าจะปล่อยให้รกอย่างเงี้ยนะ น่าจะมีการ ดูแลนะครับ ไม่ทำให้เสื่อมโทรมอย่างนี้นะ ก็เสียดายงบประมาณเนาะ เอาไม่ว่าใครไม่ว่าใครนะครับนะไม่ว่าใคร ตรงนี้ก็เนี่ย เป็น เข้ามาในป่านะครับในป่าในภูเขาในหุบเขานะครับ ที่เขางูนะครับเขางูนี่ก็คือ เป็นที่อีกที่หนึ่งที่สมัยก่อนๆเมื่อหลายปีก่อนๆเขาเนี่ย ก็จะมีการระเบิด ระเบิดเขาเนี่ย ทำเอาหินนะครับเอาหินนะครับ ก็จะมีสัมปทานอยู่นะครับแต่ช่วงนี้ก็ สมัยเดี๋ยวนี้ระบบสมัยใหม่ละนะครับแล้วก็พื้นที่ต่างๆที่ชุมชนก็เข้ามามากมายนะครับเดี๋ยวนี้ก็ ภูเขาเหล่านี้ก็เลย ถูกยกเลิกสัมปทานไปนะครับก็เป็น เป็นแหล่งท่องเที่ยวจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปซะแล้วนะครับก็ เป็นสิ่งที่สวยงามพื้นที่ที่สวยงามมากนะครับตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่จักรยานนะครับจักรยานสำหรับปั่นจักรยานนะครับ เนาะ ดูสิ ว่ามีมีเห็ดไหมมีเห็ดไหม หาเห็ด มีเห็ดไหม ไม่น่าจะมีเนาะ มีก็ชาวบ้านก็คงจะเอาไปหมดแล้ว <laughs> นะครับตรงนี้นะครับเนี่ยก็คือเป็น ภูเขาหินนะครับ ที่สวยงามนะครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของ จังหวัดราชบุรีอีกที่หนึ่งนะครับ สวยงามสวยงามเขาเรียกว่ากุ้ยหลิงกุ้ยหลิงของเมืองไทยนะครับ อ้าวขอบคุณนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่กดติดตามนะครับฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ BangkaewMedia นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ